สวัสดีค่ะ yui in Korea นะคะ วันนี้ยุ้ยจะพาทุกคนไปร้านกาแฟที่อยู่แถวบ้านยุ้ยอะค่ะ เดี๋ยวเดินไปนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ พอดีน้องอ่าสนิทสนิทกันน้องส่งอ่ะ gift voucher มาให้นะคะ ก็จะเลยไปลองใช้หน่อยนะคะแถวบ้านยุ้ยนะคะ ก็จะแบบว่าสะดวกสบายมากค่ะ มีซุปเปอร์มาร์เก็ต มีเอ่อร้านค้ามากมาย มีตลาดนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ใกล้ๆกับมหาลัยด้วยค่ะเนี่ยค่ะ ข้างหน้าเป็นมหาลัยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟที่อยู่ตรงข้ามมหาลัยนะคะ เนี่ยค่ะ มหาลัยอยู่ข้างหน้านี่เอง ร้านกาแฟร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามกับมหาลัยค่ะ แถวนี้มีร้านกาแฟเยอะมากเลยนะคะ เปิดกันแบบว่าติดๆกันเลยค่ะ เรียงกันเลย ร้าน เค เอฟ ซี ร้านแมคโดนัลด์อ่าพิซซ่าต่างๆมากมายค่ะ แถวนี้ มีทุกอย่างเลยค่ะ นี่ร้าน K อันนี้ร้าน อันนี้ร้าน เค เอฟ ซี นะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหน้านี่คือมหาลัยนะคะ เมียงจี University ค่ะ แถวนี้จะมีร้านกาแฟเยอะมากค่ะ ร้านกาแฟ ร้านขนมเนี่ย อันนี้เป็นร้านขนม เป็นร้านวาฟเฟิลนะคะ อันนี้ เราใกล้จะถึงร้านกาแฟแล้วค่ะ ป้ายแดงๆอะค่ะ Holy ค่ะ Holy Coffee พอดีน้องเขาส่งเป็นคูปองมาให้ค่ะ เป็นคูปองเอ่อส่งมาทางอ่าทางไลน์อะค่ะ แล้วเราก็เอามาใช้ได้เลย ถึงแล้วนะคะ Holy Coffee ค่ะ เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ บรรยากาศภายในร้านค่ะ นี่ค่ะ เราใช้คูปองแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ มีขนมด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็เลือกดูว่าเราชอบทานอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ มีหลายอย่างค่ะ มีเค้กค่ะ เราสั่งเค้กไปแล้วค่ะหนึ่งชิ้นนะคะ
이천구백 원 결제해드릴게요. 앞쪽에 카드 꽂아주세요.
เน่
네, 감사합니다. 이쪽에서 준비해드릴게요.
เน่คำสมิตา ได้มาแล้วค่ะ อันนี้เป็น hot choc นะคะ hot choc อ่าวิปครีมค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเค้กหน้าผลไม้ค่ะบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่อะค่ะ เดี๋ยวเรามากินไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น hot choc นะคะวิปครีมค่ะ และอันนี้เป็นเค้กนะคะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นผลไม้เป็นบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่อะค่ะ เรามาทานกันนะอืมนุ่มมากวิปครีมหอม อร่อยมากค่ะ อร่อยค่ะ นุ่มมากค่ะ หอมอร่อย ช็อกโกแลตแต่ละร้านรสชาติก็จะต่างกันนะคะ สตาร์บัคก็อีกสไตล์หนึ่ง อ่า ปารีสก็อีกสไตล์หนึ่งค่ะ ร้านนี้โอเคค่ะ รสชาติดีค่ะ เข้มข้น วิปครีมร้านนี้อร่อยค่ะ อืม ข้างในค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก หอมนุ่มค่ะ เป็นครีมนมสดค่ะ ชิ้นนี้ หกพันเก้าร้อย วอน จะไปไปอ่า ประมาณเกือบสองร้อย นี่ค่ะ ไส้ข้างใน นั่งดูฝนค่ะ ข้างนอกฝนตกหนักมาก เดี๋ยวฝนหยุดเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ยุ้ยจะมาพาทุกคนทำน้ำยากะทิค่ะ เป็นน้ำยาปลาค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเครื่องแกงมีอะไรบ้าง ส่วนประกอบของเราก็คือจะมีปลานะคะ ยุ้ยใช้ปลาทับทิมค่ะ เพราะว่าปลาช่อนไม่มีนะคะ ที่เกาหลี อันนี้ลูกชิ้นปลาค่ะ อันนี้พริกแกงนะคะ พริกแกงตำเองนะคะ อันนี้ยุ้ยจะใส่กระชายและใส่หอม หอมแดงไม่มีก็เลยใช้หอมแขกค่ะ ใส่นิดนึงค่ะ เพราะว่าเพิ่มความหอมนะคะ ก็มีตะไคร้ด้วยค่ะ ตะไคร้แล้วก็ข่านิดนึงนะคะ เป็นแบบว่าข่าอบแห้ง ตะไคร้อบแห้งอะค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูดอบแห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือด เราก็ใส่นี่ค่ะ ใส่หอมนะคะ แล้วก็ใส่กระชายค่ะ ใส่กระชายลงไปนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ ยุ้ยชอบหอมๆนะคะ ใส่กระชายเยอะๆหอมดีค่ะ แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้แล้วก็ข่านะคะ เสร็จแล้ว เราก็เอาปลาเอาปลาลงไปเลยนะคะ ลงไปต้มเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ รอให้เดือดนะคะ ปลาเราก็สุกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เดือดดีแล้วค่ะ ประมาณเอ่อสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ต้มไว้สักครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็มาดูดูว่าโอเคสุกดีแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เอาขึ้นมาพักไว้ค่ะ ให้เย็น ส่วนเครื่องแกงที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ เราก็มาใส่ชาม แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่นนะคะ ปั่นรวมกับเนื้อปลาค่ะ น้ำนี่ไม่ต้องทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราเก็บไว้นิดนึงค่ะ เพราะว่าน้ำนี่หอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ เครื่องแกงที่เราต้มไปกับปลาเมื่อกี้ค่ะ เราก็ช้อนขึ้นมาแล้วเราก็เอาใบมะกรูดออกนะคะ แล้วเราก็เก็บเตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นกับเนื้อปลานะคะค่ะ พอเย็นดีแล้วเราก็นำมาแกะค่ะ ก็ค่อยๆเลือกแกะดูนะคะ ระวังก้างค่ะปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ ปลาตัวนี้ประมาณหนึ่งโลนะคะ ตัวนี้ยุ้ยซื้อมา แปดพัน วอนค่ะ สองร้อยสี่สิบ บาท ปลาทับทิมก้างจะไม่ค่อยเยอะค่ะ ใช้ปลาทับทิม ปลานิล หรือปลาช่อนก็ได้นะคะ ทำขนมจีนน้ำยาค่ะ แต่ถ้าจะให้อร่อยก็ต้องปลาช่อนนะคะ เพราะอ๋อมันจะฟูดีค่ะ แต่ในเมื่อเราอยู่ต่างแดนนะคะ ไม่มีเราก็ต้องใช้ปลาที่ทดแทนกันได้นะคะปลาที่เราแกะไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำมาปั่นพร้อมกับเครื่องแกงนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะปลาเนี่ยใส่น้ำที่เราต้มปลาเมื่อกี้นะคะ ไปให้พอท่วมค่ะ จะได้ปั่นง่ายๆนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ ยุ้ยใส่พริกแกงลงไปปั่นด้วยเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมทำกันเลยนะคะ ยุ้ยใช้กะทิกระป๋องนะคะ ยี่ห้อนี้โอเคเลยค่ะ ไม่หืนค่ะ หมดกระป๋องเลยค่ะ พอเดือดนิดๆเราก็ตามด้วยนี่ค่ะเครื่องแกงที่เราปั่นเนี่ยค่ะเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ เดือดดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงกันเลยนะคะ เราก็จะใส่เกลือไปนิดนึงค่ะประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราชิมเอาค่ะตามรสที่เราชอบนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ยุ้ยใช้น้ำตาลปี๊บนะคะเนี่ยค่ะน้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะเพื่อตัดรสค่ะสองช้อนสามช้อนก็ได้ค่ะเราชิมเอาค่ะชิมตามรสที่เราชอบเลยค่ะรสชาติให้กลมกล่อมตามที่เราต้องการนะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็ใส่ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นลูกชิ้นปลาค่ะที่เราเตรียมไว้ เพื่อเพิ่ม รสชาตินะคะ เมื่อกี้ยุ้ยเติมกะทิไปอีกครึ่งกระป๋องนะคะเพราะว่ามันแลมันแลข้นมากเกินไป นี่ค่ะพอเติมแล้วเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ กำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวให้มัน เดือด ให้พริกแกงมันสวยกว่านี้หน่อยนะคะ นี่นะคะก็สุกได้ที่แล้วนะคะสีสันสวยงามเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟนะคะ สุกแล้วนะคะน้ำยากะทิของเราสีสันสวยงามค่ะเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟนะคะกำลังต้มเส้นขนมจีนนะคะเป็นขนมจีนอบแห้งสำเร็จรูปค่ะซื้อมาจากไทยอยู่เกาหลีต้องใช้แบบนี้ค่ะเพราะว่าเส้นสดหายากมาก นี่ค่ะ ขนมจีนที่เราต้มไว้เมื่อกี้นี้นะคะพอสุกแล้วเราก็มาแช่น้ำเย็นเสร็จแล้วเราก็มาม้วนค่ะแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมผักแก้มกันนะคะก็มีแครอทอะค่ะเราก็ซอยแครอทเลยค่ะ เราก็มาซอยกะหล่ำปีนะคะ พอเราซอยเสร็จเราก็แช่น้ำทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะเราก็ใส่เกลือนิดนึงค่ะ เราก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะเราก็มาหั่นผักกาดดองกันต่อเลยนะคะเราก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ เวลากินก็ เคี้ยวง่ายค่ะ ก็มาหั่นแตงกวานะคะ หั่นชิ้นพอดีคำมาค่ะแล้วแต่คนชอบ ของเรานี่นะคะ ผักแก้มแล้วแต่คนชอบนะคะว่าคุณอยากแก้มด้วยผักอะไรก็ตามใจเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะน้ำยากะทิของเราวันนี้พร้อมเสิร์ฟค่ะน่าทานไหมคะข้นกำลังดีนะคะรสชาติกลมกล่อมค่ะเสร็จแล้วนะคะขนมจีนของเราวันนี้เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะเข้มข้นค่ะจัดจ้าน นี่ค่ะเข้มข้นมากเลย ใส่ผักเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ คลุกเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม กลมกล่อมค่ะอร่อย แก้มกับผักกาดดองเนี่ย เข้ากันมากเลยค่ะเพราะว่าจะไม่เลี่ยนค่ะตัดรสดีค่ะ ถ้ามีถั่วฝักยาวด้วยก็จะอร่อยนะคะเผอิญไม่มีถั่วฝักยาวค่ะ โค้กค่ะโค้กไดเอท แก้เลี่ยนได้ค่ะ ถ้าเรากินพวกของมีกะทิมากๆมันจะอืดท้องใช่ไหมคะกินโค้กจะช่วยได้ค่ะ อิ่มแล้วนะคะคนเดียวหมดชามเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าค่ะว่า yui จะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนอีกบ๊ายบาย